ไปพัทยาใต้กันไปหาซื้อของ รถก็จะติดตะกี้นี่รถติดมากเลย อันนี้อยู่สาย3นะคะกำลังเดินทางไปพัทยาใต้นะคะ ไปหาซื้อของกันวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆพี่ๆ ถ้าวันไหนว่างก็ไลฟ์ถ้าวันไหนไม่ว่างก็ไม่ไลฟ์ บางทีเราก็ต้องมีธุระอย่างเงี้ยเราจะมัวแต่ไลฟ์สดอยู่เราก็ไม่มีเวลา แล้วแต่ว่างวันไหนก็วันนั้น ว่างค่อยไลฟ์ ถ้าไม่ว่างก็ไม่ไลฟ์แต่ทำคลิปตลอด ลงคลิปแล้วอะไรแล้ว ถ้าเราจะมัวแต่ไลฟ์สดไลฟ์สดอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีเวลาไปไหน จะไปซื้อของก็ไม่ได้ นะคะเดินทางนะคะรถติดโอ้ยนานจังโรลี อันนี้แมนนี่นั่น <laughs> โนกูด แมน โอน นี่โฟเลยนะโฟ not here
Oh, this
รถมันก็ติดเนาะ นี่แหละพัทยาเป็นอย่างนี้แหละรถติด ที่พัทยาใต้น่าจะติดนะเนี่ย
Yeah, sauna, yeah. Sauna, yeah, I go. Yeah.
Here?
Yeah.
You go here?
Yeah, look now.
โอ้ยมโนมโนมโน no long
<laughs>
เออ no long time เนี่ยซาวน่า here เออถ้า here มันก็ long อะเนาะนี่ no long นะเนี่ย
Say yeah, oh.
ถ้าไม่ว่า you have car you ก็
Car go.
โอ้ here here come here
Yeah.
Understand นะ
Yeah.
ถ้า you ค่ะถ้า come car ก็โอเค
Look now.
ก็เต็มเต็มอ่ะก็เต็มเต็มอ่ะเวป้าน่ะ เต็มเต็ม come เวป้าแหละแต่ว่า
Yeah.
come here
Yeah.
ถ้า you walk walk ก็ long time.